อันละเอออันแล้วเหรอ
เอออันแล้ว
ตื่นเต้นเออเออหลัวไปตรงนู้นดิอ่ะ
ไปตรงนี้ก่อนตา
เออเออ
<laughs>
งานมาขายเห็นเจนะ
เอา
น้ำลึกน้ำลึกน้ำลึก
แล้วพือลาเอาพี่เร็วเร็วเร็ว
เอ้ย
ให้กูบ้าง
ไปกูโดดถังนู่นก่อน
เออเออ
เออเออ
เร็ว อ่า
เฮ้ยถ้าเห็นเจ๊ป่าวะ อย่า ช่างเลย
โอ้ยแล้วถ้าเห็นมันจะทำไม
ไม่รู้จะสนใจอะไร
ไม่ใช่มีคนดูบอก
เออไป เร็ววิหารเดี๋ยวกูโดนเลยนะ
ท้ายตรงไหน
ท่าให้ดีดี
เอา
เออ ท่าแล้วใช่ไหม
ท้ายอยู่
นี่เลยน้ำแล้วว่าน้ำลึกแค่ไหนนะ
เออ โอ้ยเม็ดหัวตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวไอ้กูดำน้ำแล้วว่ายไป
เออ
ว่ายว่ายไปก็มาไปเกยเปล่า เนอะ
ฮะดูดิ <laughs>
เกือบ
ไม่ใช่ถึงไหน
เออเกือบตายไอ้เหี้ยโอ้
เร็วเร็วเร็วให้กูโดดบ้าง เร็วไป
เออเออเออ โอ้
เอาขึ้นมาดีดีดี ไป
เฮ้ย
<laughs>
ได้ท่ายไหมไหม
ใช่ใช่
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
อาจจะกองสั้นเพราะว่าต้องพักไงเอาเร็วเร็วเร็วให้กูโดดบ้าง
เสียเวลา
เอาเร็วยังไม่ได้โดดเลย เอาแล้วไม่ได้เอาผ้าขนหนูมา
เออว่ะ แล้วไม่ได้เอาผ้าขนหนูมา
อืม อืมเอาเร็ว ให้เบโดดบ้าง เอา เออเดี๋ยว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  เอาได้
เฮ้ย
เร็ว
จับหลังหัน ก็ไม่เจ็บนะก็ไม่เจ็บ
เฮ้ยไป ไปไปโดดตรงนู้นไป
เออเออ
เร็ว
เออเออ
ไป
ยัง
โดนเอาคืนซะบ้าง ไม่ได้เอาผ้าขนหนูมาหรอ อ๋อ
เอาไปโดดฝั่งนู้นนะ
เออ
ของกูกูว่าไปท่ายข้างบนว่าไป
ไปอยู่
เออ แบบมุมมองบน
เออเออก็ได้ ถ่ายแบบมุมมองบน
เฮ้ยยะ
เออเอา
เออ ไปแล้ว
เออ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 เอาเร็ว
หันหน้ามานะหันนะ
เอาเร็วเร็ว
เออหนึ่ง สองเฮ้ย ไปละ
เออไปเออเอาเดี๋ยวเอาผ้าขนหนูก่อน เอาซาเล้งมาเล่น นี่บ้านนั้นนะ ไม่ได้ลองไปถ่ายดู เออเอออ่ะท้องฟ้า เอาเร็ว เช็ดมือแล้วถ่ายกู้จากมุมมองบน
ที่
นี่ <laughs> เอาเร็ว
เออเออนะ
เออ
เอาอย่ากดหยุดไม่ต้องกด
เฮ้ยบอกเวลากันเนี่ย
อ๋อเออ อ่ะอันนี้ก็ อ๋อมองไม่เห็น นี่ แล้วมันปัดไม่ใช่ขึ้นปัดไม่ใช่ลง
นี่ตรงนี้
อ๋อ สิบโมงห้าสิบพอดีเอาเร็ว
เออเออ
อ๋อ น่าจะมาสักสิบ
ดูด้วยเนี่ย
เอาเร็วไปเลย ไปเลย ไปเลย
เออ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 กัน
ไปดีนี่
ได้ใต้เปล่า
ใช่ใช่ ใส่หัวไปดิ
เละไปเบี้ย เละ
<laughs> อ่ะมาถ่ายมุมนี้ ดูดิ เริ่ม มาถ่ายบ่อยนะนี่ตรงนี้
พอแล้ว
ก็เดี๋ยว ก็มาถ่ายบ่อยหน่อยเพราะว่า <laughs> เป็นแบบว่าเออวันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่สมมุติ
สถานที่ในบ้าน
สมมุติว่าหนึ่งปีทำอะไรอยู่อย่างนี้ แล้วก็ไอ้นี่
เบี้ยแรก นี่ทุกเออถ่ายเร็ว ถ่ายให้คนดูดู
อ่ะ เหมียว อ่ะ พอแล้ววะบุ
เออเออพอเลย
อ่ะ ปิดด้วยไอ้ไรเอามามามา ปิดเก๋ๆ
ปิดด้วยการโดดก็ได้
เออปิดด้วยการโดดนะ แบบผมมึงโดดมาแล้วแล้วกูกดอันเลย
เออ
ปิดด้วยการโดดนะ
ให้กูมาถึงปล้องก้อนสองอัน
เฮ้ยไม่ต้อง
เอา
เออเออก็
เดี๋ยวไอ้นั่นบังให้มา มา
หนึ่ง
น้ำข้าวบุก พอแล้วแหละ
เออ อ่ะเพ่หันมา